สินฟานพี่น้อง
นั้นบ่เป็นหยังเดี๋ยว
คักคักๆเนื้อฟานพี่น้องสดสดๆ
เขาเลี้ยงเอง แต่จะกินที่นี่แหละแล้วเจ้า
แบ่งพูดกัน
เจ้าเจ้าไปบนอื่นแล้วถึงสิเอา
แบ่งกันพี่น้อง โอ้คักคักคักพูดนะ
บ่
เนื้องามขนาด
นี่แล้วก็เลี้ยวเลย
เนื้อฟาน
ผมบอกผมบอกกันว่าได้หน้าโทรหาเลย
อะ
นาเนี่ย
อย่าเด้
เออเสียดหยังสู้
เออออก
นี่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 
กินมื้อนี่ เสียดหยังเสียดหยัง
เฮ็ดสิมีหยังบุ
อบฟาน
โอฟานให้สิแตก
เอาไหมเอาไหมควายอีกรอบดู
เฮ็ดโอฟานให้สิแตกเด้อพี่น้อง
เออ
มื้อนี้ได้ของดี
ของดีฟรีน้ำมันวะ
เออ กินของฟรีมื้อนี้
โอ้เฮ็ดคอนเทนต์แต่ละรอบนี่เบิดหลายเด้อพี่น้อง
ลงทุน
เมื่อนั้นลงทุนขนาดบ่ติดตามนี่เสียใจเลย
เออ เฮานี่บ่ลงทุนหยังกดอกพี่น้องเขาตัวกินของเขาพี่น้อง
เออ เออ เออดาราก็จ้างมากับเขาวก็ซื้อมา
ตัวกินของกระเจ้า
เบาเบอร์
คนเบิ่งบ่มีไผติดตามเลยก็บ่ได้แล้ว เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อซุมนี้สิย่างสิเฮ็ดส
ย่างสิบ่บ่ย่างข้างหลังบุสุกเด้
เอ้ยอืม
ย่างก็ได้ที่พี่
สิปิ้ง
บ่
บ่พี่
กล้วยก็กล้วยรถ
เอ้าอบอบหยังอบหยังนี่
ฟานบ้านเถอะ
อย่าว่าฟานบ้านแดงมันน่ะ
อบ
อืม
ฟานบ้าน
ฟ้านเนาะพี่น้อง
มีแต่ปลายังมากินฟานบ้านอยู่ก็จักสิว่าน้ำจังไดแหละโอ
แล้วละ
้คักคักคัก
ข้ามีพนักงาน
อันนี้เขาเอิ้นลาบหยัง
สามน้อง
ลาบปากเนาะ
ห้องพักสอง
อืม
บ่แม่นลาบฟาน
ลาบปากบุญปากพู้นแหล้ว
อืมตัวนี้หัวหน้านักเลงเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดอบ นักเลงเพิ่นสิเฮ็ดอบ
ชื่อน้องนางห้อง
บุเรียงกินบ่ได้
อาหารขึ้นชื่อเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดอบว่าซั่นอบฟาน
ไอ้กี้ไอ้ขันไอ้กี้อายุหลายกว่าหนึ่งปีนปะ
โอ้ยซ้ำกัน
เที่ยวกันตัวนี้
อืม
เที่ยวแค่นี้แหละ
อืม
เสียแค่นี้
เสียเสียก็นักเลงเนี่ย
อ๋อแล้วก็มีแล้วก็มีไอ้สันนะมันบ่
อ่า
สันยังรุ่นน้องเขาอีกก็
น้อย
สันรุ่นน้องเขาสองปีพอได้
เขาเขาได้ลูกได้เมียเพิ่นล่ะสะของไงกำลังตัวผู้สาวได้
ใช่ตอนนี้พักท่านบ่ บ่ อันนี้เอาไว้เห็นปะโอ้หลายคุณตี้สำนันน่ะ
แม่น เออเสร็จซ้ำอิ่มสี่ห้าคนนะ
นี่แถวนี้นี่หนังนี่อบนี่นี่เหลียวเฟือนี่เอาไว้เอา
เออก็แล้วแต่เจ้า
หลายพูดเลยนี่นะ
อบแซ่บปะ
อืม
โอ้ยเสียบบ่เสียบครับ
นี่สี่อย่างครับพี่น้องเจอรสดีเข้าไป ซุปนี่สิย่าง เนื้องามขนาดครับเนื้อเวลาเราหั่นไปจะแบบคือหั่นไตไก่นะครับ จะปึ๊ดปึ๊ดงามงามงามเนื้องามแห้ง อันนี้ก็เพิ่งครั้งแรกได้ที่ซื้อครับ พี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อสิลองเบิ่งเขาเจ้ามาขายดูมาขายเห็นบ่อยแต่บ่ค่อยได้ซื้อ
เอาบ้านคนไทยเนี่ยมันเอาเลยนะนี่
รอบนี้ถือว่าถูกอยู่ ตำเครื่องมัน
เครื่องเด้อพี่น้อง
นักเลงสิอบฟาด
ฟานอีกเด้เหมือนฟานปล่อยฟานนะเนี่ยพร้อม
อบพี่น้องอบ อ่า สูตรนักเลงเมืองไซธานี
วันนี้นั่งได้พอดีเลยเลยนี่
แขวงเวียงจันทน์ เพิ่นเฮ็ดอบว่าซั่นนี่สูตรเพิ่นสูตรอบ
สูตรเข้าอะไรสูตรเข้า
หน้ามือเปิ้ลไม่หลายเลยพี่
วงไปก็ได้เนาะโอเค
เอาแบบลาย
อย่างฟานพี่น้อง
ของแท้ได้ดิ
มันจวดจวด
เขาก็ว่าเทือนด้วยน่ะ
ของแท้
เทื่อนหยัง
เขาจับเด้เพิ่นถ่ายรูปฟานน่ะกินสัตว์ป่าเขาก็จับเลย
เอาเขาบ่รู้หรอก
เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงขายแล้วถ้าเป็นหมีนั่นแม่นอยู่หมีดำ
กินหมีพุ่นนะ
หมีดำ
นี่ควายนี่
หมีควาย
ต้องเดินนี่
น้องไซลาบาวบุญมีเพิ่นเพิ่นเอาเหล้ามาเออ
ต้องมาอีกสิเธอจะเอาน่ะ
เออ โอ้
คนคนเอาเหล้ามาอยู่พุ่น <laughs> แต่คนนี้จะกิน
โอ้ไป
กินเบิดเรื่อง
ไปอยู่เมืองไทยเบิ่งเด้พี่น้องนี่เนี่ย
กินกินเบิดซำนี่นี่ บ่ได้สนับสนุนเด้อแต่ว่า
สามสิบพันกีบขวดละร้อยนะนี่
แต่ว่าอยู่นี่กินสบาย แล้วแต่คนอยาก
อืม
บ่ได้สิไปห้ามกันหลายดอก
อ๋อเสียบเสียบว่าเพชรพร้อม
แล้วแต่ทุกคนมักคนกินได้อยู่พี่น่ะ
นี่เส้นเพชรลายพ่อนี่นะ
อ่า
บ่ได้สิไปห้าม
เพชรชิบหายเลย
ผู้ใดกินได้หลายก็กินไป ผู้ใดกินได้น้อยก็ซิมๆดำฝานี่
อืม
นอนในกันนี่เลย
ก็พอละ
เอาเศร้าๆบ่
พอละ พอแล้วว่าไอปวดแขนแหละ
บ่ บ่บ่ได้สิ
อ๋ออ๋อเอาหาหมองลงมาได้อะเอาเอาเอา
บ่ได้สิไปห้ามกันเด้อนี่เด้อ อันนี้เหล้าอย่างนี้
อ่า
เหล้ามี
เลดอะไรอะ
เล่นไลออน
เรามียี่ห้อ
เลดไลออน
เลดไลออนเด้
ได้
อืมเอออ่า
แต่ว่าส่วนหลายเขาก็กินแต่เหล้าขาว
เอาพอแล้วปวดแขนแล้วปวดแขนแล้ว
กินแต่เหล้าขาว
เอานะพ่อนะลงเลยลงอ่ะ
ลงอ่ะเดี๋ยวลงไปนี่นั่น
อ่า อ่า
อะไร
อ่า
เวลามากินน้ำกันโทรหาก็ได้ เดี๋ยวจี
ปิ้งฟัน
เดี๋ยวจีเอา
จิ้มวาซาบิ
เดี๋ยวจะเอาไลน์ไว้ฮะ
ลองเบิ่งพี่น้องจะเป็นแนวใด มา มาพี่น้องบ้านนี่อบเพิ่นนี่อบ
สำเร็จแล้ว
นักเลงเพิ่นอบ
เอาไอ้คันนี้ก็บุปิดไฟอ่ะ
มานามากินข้าวแรงนำเนี่ย
หลายอีดีด้วยนี่
พุ่นคุณมีผ้าเลาะเพิ่น
พี่เบนพี่เบนกินมันบอก
เอาไหน
พี่เบนกินซุกว่ะ
กินสุก
เอาไปปิ้งแล้วเนี่ย
จะเป็นหยังไหม
สุดยอดพี่น้อง
อ๋อวางบวงแล้วจับจอกวันนี้นะเอา
เอา
เอาเอากินโซ่ด้วยกึบอ่าเด้อเออ
อู้พี่น้องมีแต่ของฟรีพวกนี้นะ มีหัวหน้ายัง
เอินมันกินข้าวได้ที่ล่ะ
อันนี้กับหัวหน้ายัง
อ่า
มาได้มาได้กินข้าวนะพี่น้องนะวันนี้กินของฟรีพี่น้อง
กินข้าวหรือกินเหล้าก่อนมาให้
กินยังแน่มื้อนี้
กลางฮอตอันแคนทีน
เออ
เคียงออกเนาะ
กูคิดเลยว่าเขาเช็ดแซ่บปะนี้เป็นไง
แปลงสถานที่วันนี้
มามากินข้าวครับบัดนี้
เจ้าของห้องเพิ่นบ่กินข้าวดอก
ของเขาแบบบ่มีสแกนเลยเนาะเหล้า
เอ๊ะ ฮอดแล้วได้นี่
คัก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 
นี่
เหล้านี่อยู่อยู่ลาวนี่กินอิสระเลย
ว่าสุดยอดสุดยอด
ผู้ใดกินได้ก็กิน
โอ้ย
ผู้ใดกินบ่ได้ก็กิน
เจ้าของห้อง ชิมดูเสียบดูอะ
อืม
คักคักอ่าบ่
กินเหล้าต้องมีค่า
ขาดหยังวะลืมปึงหนัง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สมัยเลอะยงมันตะแฮมกินเจ้านี่เฮาสวัสดีสบายดีมื้อนี้กินข้าวแรงนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเริ่มเมาเก่งเลย
จวดตราบัดนี้
คนย้ายกอง
อันนี้ล่องเดินล่องล่องคอกัน
ลองคอลองคอเอา
สองแปนห้า
เปิด เปิดตอมไม่
จนได้ว่าปวดจนได้บอกว่าปวดแขนน่ะคิดดู
เว้านะ
สุดยอด
คิดดู
กินล่างข้อก่อนแต่ขอมีดไหม
เฮ้ยเขามีมิสวาซาบิกินกับแจ่วฟ่านบังดูมึงเลย
เข้ากันอยู่
บ่จัดแล้วเอาเขาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ
เฮ็ดบุญมี
ได้แล้วเนาะ
แนวอะไรแปลกใหม่นะเฮ็ดรถ
เดี๋ยวนี่พอดีน้ำตก
เบิ้ง
ได้บ่
เฮ็ดตอนน้อยนะตัวก็เฮ็ดตอนใหญ่เลยไป
เนาะ น้ำมันนี้กินข้าวแรงน้ำอ้ายน้ำพีเนาะมันนี้เนาะมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน
เอา
อืม
เดี๋ยวมีเวลามากินน้ำกันโทรหาก็ได้ เดี๋ยวจี
ปิ้งฟาน
เดี๋ยวจีเอา
กินวาซาบิ
เดี๋ยวจะเอาไลน์ไว้ท่า
ลองเบิ่งพี่น้องจะเป็นแนวใด
เอาอีกจ้องหนึงไปกินข้าวมันเนี่ยเนาะ
เนื้อปลาเนื้อปลาพี่น้อง
บุญมีแก้ข้าว
จะเป็นอะไรเฮ็ดไปทุกที่
มา
อืม
เกี่ยว
อื้อหือ
ไปหันเลย
โอ้สุดยอดพี่น้องโอ
แซ่บ้มากเลยอะ
กินมาซอกเด้อ
นี่นี่นี่
เอาไปคุณบ่เอาไปใกล้ๆบ่ใครอยากยืนก็ได้
ยังไง นะก็ยังไงก็ได้พี่แล้วแต่สะดวกบ่เป็นหยัง
อ่ะถ้าใครอยากยืนก็ได้อ่ะที่เป็นไปไปค้าขึ้นมาโอเค
นั่งเพิ่งก็ได้ไหมเออโอเค
ประมาณนี้เนาะ อืม
วันศุกร์แล้วแน่จวดแล้วแม่
นี่นะ
อันนั้นก็ยับมานั่งเลยฮะ
โอเคด้วยกัน
ก็สีเป็นวุ่นๆนะเนาะวัยรุ่นกวนเมืองแม่น
มามาพี่น้องบ้านนี้อบเพิ่นเนี่ย
ปุ๊บสำเร็จแล้ว
นักเลงเพิ่นอบ
เอาไอ้ขันก็บ่ปิดไฟอ่ะ
มาว่ากินข้าวแรงนำ
ว่า หลายอีหลีเด้อนี่แต่ว่าเริ่มจะเอาเมียแล้วแหละ
เด้อพี่น้องกินของฟรี
อันนี้ไอคนรอของเรานี่
อกหักแล้วบ่
เหม็นถึงข้าวบ่
โสดเด้อโสดเด้อนี่
นี่ไง
อันนี้โสดเด้อนี่ เห็นหน้าตารอซื่อๆเลยโสด
ถามที่บ้าน
หนังมันกินบ่อยไง
เมื่อเมื่อกี้ว่าจะไปเลาะตัวผู้สาวแถวบ้านตัวบ่ได้บ่มีเงิน
น้ำตกเลย
เมียคุม
นี่
จวด
วาซาบิวาซาบิ
วาซาบิอันนี้วาซาบิกับพริกป่น
อะ
นะอบอยู่นี่มีแต่ผู้บ่าวโสด
อืมมีแฟนแต่คน
บ่มีแฟนสักคนเลย ถ้ามีนี่เห็นแล้ว
เอาหน่าจานห้อง
ขอบใจอะไรพี่น้องสดๆใหม่
เนี่ยทิชชูโอ้
อันใดหนัง
วาซาบิกับครับเนี่ย
อันใดหนังมันนั่นเนี่ยคันต้องตักใส่หม้อไว้ก่อนเพราะฉะนั้นมันหยาบมันกินไว้มันเปื่อยมันบ่เปื่อย
ๆยังยากบ่
มันบ่เปื่อย
ม้วนแต่ว่าก็ย่ำคือนุ่มอยู่แล้วล่ะ
ยังบดกันดี
เดี๋ยวตักออกให้ก่อน
ย่ำกลืนเลย
กินกลมบ่
กลืนกลืนเลย
เดี๋ยวไปตักอันนี้ออกให้ก่อนเด้อเดี๋ยวใส่หม้อไว้คืน
นี่ ปะ
ของทรายไทยเลยเนาะ
อืม
ไทยอยู่
ไทยไทยสุดยอดหลายพี่น้อง
ไปเด็กขอซิมน้ำเนี่ย
โอ้ยเสือวัดนี่นะ
การไทยนะครับ
เอาเห็นทางนี้ได้จ้ะ
แม่ดูเลยนะ
อ้าวมอดมอดไฟหรอบ่ไง
แม่
อืมแซ่บหลายแค่นี้
หมดเลย
อืม
ห่างปากกันเลย
โดนโดนๆเทื่อพี่น้อง
อ่ะไปเชียวใส่หม้อคืนให้
โดนโดนๆกินทุกเทื่อ
ป้างาม
แมนตี้กูเห็นกินตลอดปัจจุบันเลย
โดนโดนๆกินทุกเทื่อเนี่ยบ่ โดนโดนๆกินตลอด
เอาข้าวเหนียว
โอ้เมาเหล้าเมาเหล้า
เพชร
นี่ครับผมเอา
ไอ้ตุ๊กอะ
อ่ะพี่กีเอาไปทั้งนั้นนะ
อืมเอาไปอยู่
อืม
เดี๋ยวจะจกใส่อันนี้เอา
จวดพี่น้อง
วาซาบิ
ไปจานเอาเด้อ
ออกดัง
อืมอร่อยมากเลยทุกคน
อาจารย์ชื่อจนผู้เฮ็ดแต่กินกระดูกว่าหั่นย่านหมูว่ารัดบ่
เออของฟรีเนาะกินยังก็ได้เขานะ
อืมแซ่บอะ
แบบเนาะ
ต่างกันจากเนื้องัวอยู่
ใครก็ไม่รีดปากเลย
เนื้องัวจะไม่กินต่างหากตัวนี้มันจะบ่ไม่กินเลย
นัวมันกินเหม็น
อืม
งัวควายยังกินแห้งมันกินตามยาก
เออกินแห้งตัวนี้บ่ไม่กินเลย
มันก็มี
สดนะตอนนี้นะ
เป็นน้ำคนเฮ็ดเด้
อืมแมง
ไหน
เป็นน้ำหมอคอยวะ
เนาะโอ้เป็นย่านเป็นเป็นน้ำแก๊ส
เออเป็นน้ำแก๊สอยู่
อืม
นี่แซ่บป่ะ
มันมันคักเว้ยป้าไปเปื่อยอมคักเสียดายดิ
ไปยิ้มยิ้มซ้อนเลยมั้ย
หึเอาเอาเดี๋ยว
นี่ครับ
เนาะเวลามันยากยากออกมาเลย
อืมหมูหนึ่งกิโลนึงเจ็ดแปดสิบละ
อืม
ห้าสิบพันพี่น้อง ฟาน
มาเลยมาเลยพี่น้องว่าเราก็กิน
กินซีฟานเด้อ น่าจะบ่ผิดกฎหมายแล้วเพราะว่าเลี้ยงได้แล้วฟานน่ะ
ว่าเรา กิน
คือกับแบ้แหละ
แม่ปลา
แบ้ปลาเพราะว่าถ้าผิดกฎหมายก็เลยสิบ่กินไว้เลย อันนี้เปิดละ
ตอนกูกินดอกสัตว์ปลาเขาไม่ได้สามเนาะ
ปานมันตกผ่าตายเลยวันนี้เขาถามเนี่ย
กัดลิ้นเจ้าของ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยบอกใส่กล่องเลยมันจะไปตัดเอาเด้อมองเลยเด้อ
เอาลงเลยให้เขาเห็นเลยวันนี้
แซ่บบ่แซ่บกัดลิ้นใช่น้ำ
แซ่บแห้ง
ยันบ่อิ่มกัดลิ้นเพราะให้ตายเถิดซาร่า
อืมแซ่บแซ่บ
วันที่สิบห้าก็มีคลิปได้
ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะอย่าซาหัวเถอะวะเอาซาร่าอย่าซาหัว
ซาร่า ซาร่ามันอันห้าร้อยอย่าดีเจ็บหัว
บ่ซาร่าอย่าซาหัว
เบิ่งโฆษณาเดียวกันอยู่บ่นี่
อืมบ่
ซาร่าเซตามอน
โฆษณาซาร่าอย่าซาหัว
ที่ยอดใต้นี่ล่ามือหนึ่งบ่
วันเสาร์วันอาทิตย์นั่นลามือ
อันไอ้คันได้ไรอยู่บ่นี่อันอันอันให้เพิ่นมีตักไปให้ให้กุ้มแล้วเนี่ยมันเหลือปลามันบ่
เดินทางนี่เหรอ
ฮะ
มันจาน
คุณต้องว่าเฮ็ดอะไรกินน่ะ
อืม
นะผัด
เหลือจานหนึง
เป็นลาบ
ลาบบ่
อืม
อืมรับเนื้อ
ปลาทุกคนกันนำซะหรือเปล่าเนี่ย
กินบ่อยบุญมี
เออ กึกเลย
ไอ้บอกแล้วเอาใส่หม้อคือ
ก็จะตักอยู่ใส่เมื่อกี้ก็มา
เออ
คอยพักแม่ขนาดนี้เออไปวางของกินให้อยู่
เอาจานอะไรมาให้เดี๋ยว
ผมว่ามันมันยากอยู่
บอกมันนั่นหนังกินบ่ได้บ่ทันเปื่อย
แบตสิเบิดเลย
ว่าสิกลืนคมก็กลืนบ่ได้ครับ
ยอดยาก
มาเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้องข้าวยามแรง กับไอไอพีพีนี่สุดยอดหลายอยู่นี่มีแต่ผู้บ่าวโสดเลย
อืมบ่มีแฟนนะคน
ไม่มีแฟนสักคนเลย ถ้ามีเนี่ยเห็นแล้ว อืมชิ้นใหม่
ไอ้ลูกเย็นอะไรวะ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
มันสึกละเน่เจ็ดทำไม
สายยังเนาะ
กินข้าวเด้อ
อืมไปเลยใช่เลย
กินไปห้องเบิดเมาละ
จะใจเลย
เมาละ
อืม
บ่มาเลย
อะไรขึ้นสมอง
ดูครับทุกคน
วาซาบิบ่
หึ
วาซาบิบ่
เขาลองเนื้อกับปลาสบีนะทุกคน สุดยอดลาย อันนี้ผู้บ่าวลูกสองแล้วเนาะ ผู้เสื้อดำหรือผู้บ่าวลูกสองแล้ว
ฟานฟานอบฟานปิ้งฟานปาดดูปวดแม่มันนี่ <laughs> กินของฟรีแล้วพี่น้อง
เครื่องบดบ่ได้
บอลองซีมเบอร์ก่อน
ใส่หม้อไว้ก่อน
ก็ซื้อมันก็ไปซื้อมันเนื้อมาฮะ
เอามิก เอามิกใหม่
เอาไอ้ตุ้นบอกเขาอะ
ก็จะปรุงพ่อแล้วก็ได้
เอาแม่
ร่องใหม่หมอเลยแซ่บดีเลย
โอ้เมาอีหลีไอตุน
คือไหนมีเอ้ยเริ่มกินมืดหกป่องมืดเลยเนี่ย
บ่เหล้าคือแห้งเดี๋ยววะ
เอา
ทวนยกขาบนหนึ่งละลอยเลยเว้ย
มันได้คอนเทนต์ไหนครับกินเหล้าหลายเนาะนะตัวเรากินเหล้าหลายกับว่าวหลายเอ้ย
ตัวให้เก่งมันกินแซงโซมมันตัวนะ
อืมอันโซมันยกเลิกแล้ว โซมันกินตอนญี่ปุ่นกิน
ต้องมีเวลาให้มันมาก่อน
เขามักเบิ่งคนหล่อๆ
แม่น
บ่แม่นจี้สปาร์กอ้ายอยู่บ่ล่ะ
บ่
แต่ว่าฟานตัวใหญ่เติบเลยเนี่ยมันแก่แล้ว
ต้มแบบตุ๋นไปเลยอ่ะ
มันยากอืมคันธรรมดามันมันบ่ยากปานนี้มันแก่แล้ว
แม่นแม่น
บ่เราบ่แก่แล้วอันใส่อันท้ายรถมา
ยำ
คุยกันแล้วเอง
อดเด้อใจอดเด้อมันนักเลงอยู่ได้นี่ได้ว่านี่
อ่ะน้ำรูปไว้
เอาพี่ฮะลูกปืน
เอาน้ำรูปไว้ ใจห้อน
คุณน้องค่อย มันที่อยากเก่าเนาะไปบำบ้านมันมันขายเครื่องกระเมียนตลาดอันเจียวเอ้ยไพ่ก็ได้ฝันรุ่นเดียวกับมันจมเนาะแบบว่าไทยต้นนะมันห่วยมึงก็ดีดีได้มึงก็ไผว่าน้องมึงก็มึงแหละ <laughs> มันใจให้เนาะแบบแบบมาเบ้าแบบเบียดไปเบียดมาให้มันอยู่นะ
อืม
ว่าคุกกูเข้ามาเลยได้ปะ <laughs> มิดจัดมึงหามาบอกไก่เลย <laughs> เนี่ยว่ะ
อยู่เลยหมอ
เอออยู่เลยมาหาไก่กูกูก็เข้ามาได้ปะมึงหามาบอกไก่เลยเดี๋ยวไอ้ว่าอยู่แต่ว่ารุ่นเดียวกับมันเหรอ
บันทึกไปแล้วแบงค์เมย์งานแต่ง
เปิดเลยบัดนี้
บ่ท่าใส่ซองเลยนะ
ลองขอชีวิตเลยแหละ
เดี๋ยวบอกว่า
ไปว่าพี่กีไปสร้างคอนเทนต์
เราใช่ปะ
งานดอกไอ้ขัน
เมื่อไหร่เจ้าของงานเขายังไม่ส่วนอยู่
ยังไม่มีมือ
อืม
เตียงนอนก็ได้แล้วเนาะ
ซื้อสนามรบตั้งแปดล้านเก้าล้านว่าธรรมดาเลยคน
เตียงไปนอนซื่อๆหกล้านเลย
เมียอยากได้เลย
อย่างสปริงดีๆที่เพิ่นน่ะโยม
สปริงจากพาราเนาะ
อืม
เขาโฆษณาเห็นว่าโฆษณาในเฟซบุ๊กนะ
เอาอย่างดีเลยป่ะ
เตียงเขากับเตียงไม่ลุงเล่งหมดเลย
ทีแรกเราเออบ่เฮ็ดใหญ่เด้อก็ว่าก็บ่จัดมา
เฮ้ยไง
เตียงก็หกล้าน
โอ้เมียอยากได้เออบ่ใช่ก็จะใช้เงินตัวเองเลยเด้
โอ้ยเงินก็แล้วเมียก็ได้แล้วเอาอย่างนี้ไงครับมันนี่
อันนั้นจมบ่มีเงิน
อืม
ก็บ่มีเงิน
เงินแล้วไปอยู่เสาเงินเบิด
เงินอยู่เงินไปอยู่เงินเลย
กับหลังคาพุ่นน่ะ
โอ้ตั้งเป็นเสาเลยเมื่อไงไปจากแดดสองมือเข้าหน้ากับฟ้าบัดหานี่คือเขาอยู่นี่เขาบ่ได้ทึกแดดเนาะอยู่แต่ชั้นลุ่มน่ะ เมื่อไปทึกแดดสองมือไปก็มึงมือมึงมาเพื่อขาวอยู่ <laughs> ตากแดดสองมือห้าดำปื้อเลย
แม่นติ
โอ้โยมเลย ไปคันเข้าไปง่ายก็อยู่แต่ห้านบ่ไปไหน
อือพอแล้ว
กินได้บอกมึงนี่
ฮะ
บ่คือจะได้สิบนาทีแล้ว
อืม
อ่า
บ่มีกินเลย แบ่งปันได้เราจะเติบโตไปด้วยกันน้องไส้มา
ยอดบอลบอลลงมือ
โอ้เราเสียเอาลงอยู่เราทายอยู่ได้หมดนี่
รอจังหวะวะ
โอ้หนังหนังหนังจะไปต้มอีหลีวะ
เออ
อ่า
ทอดมาแล้วมาก็จะไปต้มค่อยเองหมดแล้ว
มันไปต้มมันจะไปอ้อม
ต้มอ่อมว่ะ
เดี๋ยวมาโลดน้ำแห้งหน่อยเลย
ไม่คิดว่ายังนี่
แม่นมันต้มมันเปื่อย
อันนี้ต้มอ่อมว่ะ เอาดีที่ว่าดีเทียมมาใส่ไปโลดไหน
บ่ บ่ก็สิไป
แต่นั่นก็เป็น
โอ้ว่าบาปก็ใส่ใส่แยกออกจากกันเนี่ยเออคอยก็เออหาแนวใส่ให้เออ
มาขนาดนี้เอาดีเทียมมาใส่
บ่อันนี้ค่อยแห้งบ่ได้ค่อยจะเอาไปเฮ็ดกินคือเอาอันนี้เฮ็ดกินคนคนเดียวเนาะ
แม้ในหนังนี่ไง
ค่อยไม่ไปดอกเออ
นี่เอา
หนังนี่ต้มจะเปื่อยไปแล้วนะ
เปื่อย
เอา
เปื่อยเปื่อย
สองชั่วโมงแล้วมั้งนี่
จะได้ผู้ติดบักหลายหาเอาไปอบคืนเอากินคนเดียวแล้วค่อยไปกินเนาะแห้ง
นี่
บ่แม่นว่าเอามารูดไว้ปุ๊บรูดไว้ปุ๊บของแนมหน่อย
แล้ว ว่าเออย่านย่านพื้นกินน้ำเนาะเออ
เจ้าเจ้าก้อยหั่น
มื้อหน้าก็ได้เอาฟาได้แต่ว่าอมมาแล้วอะ
หนังมันก็หนาโพดเนาะฟานนี่กะ
มาแม่เดียว
อืม
คิดว่ามันสิบ่หนาปานใด
เดี๋ยวเอาขาเสื้อด้วยน้ำห้อนเลย
อ๋อติดเขียวได้บัดนี้
อืมไม่ว้าวแล้วกินเนี่ย
ซีดเนาะถ้าติดแถวโอ้แห้งเนาะตัวนี้
แซ่บๆพี่น้อง เนื้อมันสิเป็นแบบ
นิ่มไหม
อืม
นิ่ม
สิออกคือ
ถ้าถ้ากินแต่เนื้อมันนะนิ่ม
นิ่มนิ่ม
นิ่มไม่หอม
สิเหมือนเนื้องัวกับบ่แมนสิเหมือนเนื้อไก่กับบ่แมนมันสิเป็นจังไดวะ
กินกินบ่แห้งหลายเนาะ
มันอันนี้แบบ
เนื้อของมันเอง
แบบมันธรรมชาตินะเนื้อมันจะต่าง
จางวะนิ่ม
เนื้อกล้วยเด้
ยำแบบ
นุ่มๆด้วย
คือคล้ายๆไตไก่อ่ะ
พี่กี่นุ่มๆแบบนุ่มๆแบบหวานๆนะเนาะเนื้อมันเนาะ
เอาคือมันตอนไหนก็มีแต่ปรุงกระดูกตลอดเลย
กึดกึดกึดอืม
กัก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 อยู่
อ้าว
อิหยัง
นี่
ตอนไหนก็มีแต่
เอ้ย
คือกระดูกปล่อย
เนื้อมันจะออกสีหวานๆเลยเนาะ
บุญมุมีปานใดล่ะบ่นี่
แสดงว่าอั่นปลาบุญมีนี่หมานกระดูก
เอาอันนี้ก้อน
หมานกระดูกเลยพี่น้อง
บ่ส่วนผู้สาวมากินข้าวนำหว่า
ค่อยเบิดนี่ค่อยสิไปอบ
สาวอยู่ใส่
อ๋อในแคมป์นี่
บ่มี
สาวลาน้อยก็จากไปเลยดิ
แอดปื้มอยู่แต่โดนบ่ล่มตั้งแต่เขาหนีซ้ำกิน
สาวน้อยสาวพี่ยอด
กดสายหัวห่วงเหงื่อไว้ ป่าตอดเหงื่อไปกินซ้ำ
หยาบดี
ว่ะนะ
หยาบดีเนาะอู้ตายจะได้หนังดิยากแหละจะได้ก็เป็นของเฮาคือเก่าแหละเอาเดี๋ยวไปวันนี้
เนี่ย โอ้ยทำทางว่าหยาบไปกันโยนใส่โยนใส่ที่นี่
เออวางแผนสูงนะเอ้ยเอ็ดบอยมันสู้เขาจะไปเล่นกิลลี่คนเดียวเลย
โอ้ มาแผนสูง
บ่วันนี้น้ำเก่าอยู่อัน
เราต้องแผนสูงนะอืม
น้ำเก่าอยู่หม้อไปเลยเย็นหมด น้ำนัวมันอยู่หมด
เดี๋ยวนัวดีเนาะ
เก็บไว้ผสมเอาบัดนี้
แซ่บอีดี
อืม
กับมันบ่มีไข่เนาะ
ตายไปละ
โอ้บ่มีไข่เลย อันนี้เนื้อสดๆแต่บ่มีไขมันเลย
สุดยอดเลยเนาะ
อ่ะน้อยเดียวตัวนะ
ปาเป็กอีกละ
ถ้าวาซาบิก็คักเกิน
น้อยเดียวน้อยเดียว
เราจะบอกของพี่จะด่ามาซอยต่อเหรอ
ลุกได้บ่ล่ะ ห้อยยอดนี่บ่
เออคันบ่มาเลยเดี๋ยวค่อยเอาไว้ซะเดี๋ยว
ถ้าครอบเราเลยก็แล้วพี่เด่น
แล้วลืมมาละ
ฮะ
เออ
ครอบเราเลยก็แล้วให้ไอ้ตุ่นไป
เราลืมเลย
ซอยลวกกับเจียวหรือคักกันเนี่ย
เออเขาปากเลยเออ
โอ้ดิบบ่ดิบบ่
บอกว่าลวกป้อน
เออครับปากละ
สำลานะเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเลยเดี๋ยว
ทีแรกทีแรกว่าจะไปยืมตังค์แก
ลงเลยขึ้นดิ
เอาไปฟังนะอืมเอาไปฟังไปยังยืนเอาเลย
บุพิมนต์ดินะ
เอาใส่นี่บ่
เออ
จะมาจะว่ามาสื่อมันบ่พอนี่บ่
เนี่ย
บ่
ห่วยให้หลายบ่ได้นี่
เออที่แรกเราคิดว่าตังค์บอๆไม่เป็นไรหาไปหามาครับคนนี้ก็ไม่ได้เอาตังค์มา พี่ก็ว่ามีอยู่สองแสน
โอ้ก็ยืมไอ้น้อย
อืมก็ว่าจะไปยืมตังค์พี่ศักดาพี่ศักดาว่า
โซ่จะได้กินบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง ได้ยืมเงินเขาซื้อใส่พุ่นน่ะ
เบิ่งอย่าเบิ่งหลาๆเด้อเนาะกดนำเลยเด้อเนาะ
ใส่มีด
กดเด้อเด้อกดเด้อเด้อ
คอนเทนต์หนึ่งแพงขนาดนี้เนี่ย
อืมลงทุนหลายอะ
สนับสนุนแน่เลย
สนับสนุนแบบเห็นไปก็กดกริ๊งไปเลย
อืมก็เป็นไงครับผมอยู่
ขนาดมันนันเว้าเรายังบ่กดอยู่มันนี่สิให้อีกดอก
บ่มีผู้สาวมาขอเบอร์นี่บ่มีฮะ
อ้วนผู้สาวนี่ก็ มันออกสื่อบ่ได้เอ๊ะเดี๋ยวไปตัดเอา อันนั้นอีกก็
ไอ้บ่ตัดได้อ้ายน่ะ
ไม่ตัดเด้
เดี๋ยวไปนะตรงนี้
กินข้าวด้วยสาวกบกินข้าวทิพย์
โอ้
กินข้าว
พี่ปากเปียก
มีมีแต่หนังบาดเนี่ยครับเซ็ตไอ้คันเบิดแล้วเนี่ยเนี่ย
อืม
เมาแล้วเมาแล้ว
จักรเลนน่ะ
ก็ว่าหนังเรื่องเดียวเนี่ย
คลิปตลาดแตก
เนาะคือว่าตักตอนใดก็เจอแต่หนังมันก็ตักตอนใดก็เจอแต่กระดูก
มันก็หวานค่อยแหละ
บ่มีเลือกเป็นเด้
เป็นขวดจากโลกอะ
แซ่บๆพี่น้อง
ผมพี่ดามาได้ซอยต่อเลย
นักเลงเพิ่นอบ อบฟานสู่กิน
ขนาดบนท่านโหดขั้นตอนสีมือสุดท้ายขั้นขั้นตอนสูงสุดนี่เด้
บะหมี่พาเลาะเด้อ
เออเอาอีกตัวหนึ่ง
พุ่นบ่าวมีแซ่บบ่บ่าวมีแซ่บบ่
ติดตามเนี่ย
เอาอีกตัวหนึงเสียบตัวนี้เหรอ
แซ่บสุดพี่น้อง เดี๋ยวไปได้ติดตามเด้ออันนี้ สองไอายเฮาแล้วเฮากับบะหมี่พาเลาะ
เบิ่งแล้วก็กดติดตามเด้อค่ะบ่กดติดตามด่าแม่ได้ว่าซั่น
โอ้ย
นักเลงอีกแล้ว
อ่าบอกว่านักเลงเมายากอีหลีพุ่นน่ะ
เอาเดี๋ยวเบิ้งเลยกดไปแล้วอะ
กูนะอันนี้คือ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าหมูกินบ่ได้หยาบว่าซั่นรับเอาเบิดว่าซั่น
พอน ไปออม อืม
งานเศร้ากัน
รับได้ทุกอย่าง
เอออาหารเช้าเพิ่นเพิ่นสิไปเฮ็ดต่อ ก็เลยว่าหมูกัดยำบ่ได้นี่สิขายให้เอาอยู่บ่ว่าเอา
เขาวางแผนมาดีเขาป่งไว้กาเอามันเหลือหลายๆเนี่ย
โอ้ยห้อห้อยเสือ
โอ้แอบเข้าก็มาสีเบาๆเนาะ
อืม
เอาก็หมดเหมือนกันได้เปล่าเนาะ
เจ้าของห้องก็คิดดีดีเขา
นี่ครับนี่
เว้ารถมันบ่อยู่ดอก
กินซ้ำซะเมื่อแล้วก็แฮนแอบไปละใจให้
ข้าวเจ้ากันเลย
เจ้าของห้องเขาด้วยว่า
ไปทำลาบ นะ
อ่ะ
เอาอันนั้นละบ่
เว้าเลย
หนึ่งสองสาม
บทสามนะเว้าแล้วนะ อัดแล้ว
โอ้ยอันผู้หนึงเฮ็ด YouTube ไปเบิ่ง YouTube ช่องอื่นพุ่นบัดนี้แม่นติโว้ย
โอ้มันไหลมาเอง
โอ้ ตายนี่นักแสดงนะนี่
อืม
พี่น้องกันกินหลายห้องก็เฮาก็บ่อยากเว้าหลายเพราะว่าอาหารเบิด
เบิดเลยนี่เก็บ
มันแซบแหงมันแซบแหง
จักแซ่บบ่แซ่บเอออืมเบิด
มันแซ่บเองเออ
เบิดเหลือแต่กระดูก
อันนี้เขาห้องเก็บดูกเลย
เจ้าของห้องให้กินน้อยโพด
อันนี้ที่นี่ที่ทำท่าว่ายำบ่ได้อมโหดอมโหดใช่นี่สิไปออมต่อว่าซั่นสิไปอ้อหลามว่าซั่น
เออของฟรีเนาะเอาก็เลยสลาก
อ่ะบอกเพิ่นพอแล้วมื้อนี้สบายดี พี่น้อง
ยังเด้ ยังเด้ยังบ่ได้พอเด้
พอแล้วมื้อนี้ถึงแล้วแซ่บหลายขอบใจดี
ขอบใจเด้อบ่ได้เลี้ยงกันเลยเด้อขอบใจเด้อ
ขอบคุณที่ นั่งเบิ่งจนจบผู้ใดมาฮอดตอนนี้ก็แสดงว่าคักแหละเบิ่งจนจบได้ขอบคุณในหลายๆ